สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจครับนะครับ มื้อนี้ก็บ่าวนิลก็มานั่งอยู่ใต้ต้นบักม่วงครับพี่น้องนะครับเนาะ บรรยากาศครับ ใต้ต้นบักม่วงนะครับเนาะ ป่ากล้วยเฮานะครับพี่น้อง ครับ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ แดดหัวตะออกครับพี่น้องนะครับเนาะ แดดหัวตะออกเด้อพี่น้องนะครับ ใต้ต้นบักม่วงครับนี่ครับ อ่ะ บ่าวนิลลงพุงก็ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ คลิปของบ่าวนิลลงพุงแต่ละคลิปนะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้บ่าวนิลลงพุงมีแนวมาสู่กินพี่น้องนะครับเนาะ ได้หยังกินเนาะนะครับเนาะ มารับชมรับฟังนำบ่าวนิลลงพุงนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอใดจังหวัดใดคอมเมนต์กันได้เลยครับเด้อ มามามา สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ พี่น้อง FC นะครับเนาะ พี่น้องแฟนเพจนะครับเนาะ ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ บ่าวนิลกะมานั่งอยู่กันใต้ต้นบักม่วงพี่น้องนะครับเนาะ ใต้ต้นม่วงใต้ป่ากล้วยเฮานะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับบ่าวนิลลงพุงได้ของแซ่บพี่น้อง ของแซ่บ อย่าบอกใครเด้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ นี่ อิหยังเอาพี่น้องเอา อิหยังเอา <laughs> ทุเรียนครับ ทุเรียนครับพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวนิลก็สั่งมานะครับเนาะ ทุเรียนเพิ่นว่าสุกพอดีครับ นี่ครับ สุกพอดีเพิ่นว่า ในราคา 200 เงินนะครับเนาะ ในราคา 200 เงินเฮานะครับเนาะ 200 เงินไทย <laughs> เหมือน 200 กีบเด้พี่น้อง 200 เงินไทยนะครับ ฉีกเลยครับ ฉีก นี่ครับ ฉีก แซ่บๆ พี่น้อง เปิดออกเลยครับ โดนเติบเลยพี่น้องเอ้ย ไว้ทานทุเรียนนะครับพี่น้อง ซิมเลยครับ พูใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ หวานพี่น้อง ใต้ต้นม่วง บรรยากาศเย็นดีครับพี่น้อง ร่มรื่นนะครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ ในเพิ่นนะครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเป็นไงครับ เหมิด แซ่บพี่น้องเอ้ยนะครับ คันชอบคลิปนี้นะครับเนาะมักคลิปนี้ของบ่าวนิลพุงนะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ครับ ช่องของบ่าวนิลลงพุง channel นะครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้นะครับเนาะ เหมิดแล้วพี่น้องอำลาพ่อแม่พี่น้องไป เพียงแค่นี้นะครับเนาะโปรดรับชมรับฟังคลิปของบ่าวนิลลงพุงต่อไปนะครับเนาะว่า มีอย่างสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับพี่น้องคลิปนี้ขออำลาแค่นี้ กล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ